สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพคู่หาดูยากของอมรา อัศวนนท์กับสืบเนื่อง กันภัย เป็นภาพคู่ของอมรา อัศวนนท์อดีตรองนางสาวไทย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และเธอยังเป็นสาวไทยคนแรกที่เข้าประกวดนางงามจักรวาล เธอถ่ายรูปกับสืบเนื่อง กันภัย สาวงามจากเชียงใหม่ อดีตนางสาวถิ่นไทยงาม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นภาพที่ทั้งคู่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเหมันจำพรากที่เชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด